ถ้าใครไม่รู้เลยนะ
อย่างเงี้ย ถ้าจุดอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ตัวเนี้ยจะเป็นตัวสะกด
ใช่
เขาจะอ่านปัน
อืมอืมบันนโก
ปันนโก
อืม ตอนบวช
เห็นไหมครับแต่คราวเนี้ยพอเวลาคนแกะผิดอ่ะถ้าจุดอยู่ตรงเนี้ย
ต้องเรียน อืม
จะอ่านไปเลยไหม ปะนันโก
อืม
ซึ่งถ้ามันมีบล็อกที่แกะพินทุผิดอ่ะ
อืม
มันใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้อ๋อ
เพราะไม่ได้อ่านว่าปันนโก
อืม
อ่านปนันโก
อืมแล้วเขาบอกว่าสร้างปี09เลย
นะฮะ
อืม
ทำที่หลังอ่ะ
อืมใช่
ดังนั้น นะครับ นี่ นะ หลวงปู่หลิวฉายาปันนโก
ปันนาโก
นะฮะ เหรียญปู่หลิวอ่ะที่ถูกต้องอ่ะก็คือพินทุต้องอยู่ที่นอนเนนตัวแรก
ด้านหน้า
จะอ่านว่าปันนโก
อืมอืม อืม สวัสดีครับพี่มา
นี่คือถ้าเราเข้าใจเรื่อง
โอ้โห
นะ อ่านเขียนเรียนบาลีเราก็จะเข้าใจอย่างเหรียญนี้ใช่ไหม อย่างเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญรุ่นแรกเหรียญรุ่นแรกของท่านอ่ะ ใช้อธิการ
อ๋อ
อธิการแปลว่าหลวงพ่อ เจ้าอธิการ ก็คือหลวงพ่อคือเจ้าวัดอ่ะ
อ๋อ
นี่ อธิการก็คือหลวงพ่อแต่เมื่อไหร่ที่ได้รับตำแหน่ง
อืม
ปุ๊บก็จะไม่ได้ใช้คำว่าอธิการแล้วแต่คำว่าพระครู ถ้าพระครูชั้นประทวนก็คือพระครูต่อด้วยชื่อตัวเอง
อืม
เช่นพระครูมูล พระครูจันทร์พระครูภูเนี่ยไหมโอ
อืม
แต่เมื่อไหร่ถ้ามีสมณศักดิ์สัญญาบัตรเขาจะมีชื่อเฉพาะ จะไม่ใช่ชื่อตัวเองละ อย่างหลวงพ่อลุงอ่ะรุ่นนะ ได้พระครูก็พระครูลุง
อืม
ตอนยังไม่ได้พระครูเป็นอะไรพระอาจารย์ลุง
ใช่
นะ69อ่ะพระอาจารย์ลุงเพราะยังไม่ได้ตำแหน่งพระครู พอเป็นพระครูก็คือพระครูลุง
อืม
พอขยับขึ้นไปเป็นสัญญาบัตรพระครูไพโรจน์มันตาคมเห็นไหม
พระสอน
อันเนี้ยเป็นพระสอนเป็นพระ ยุคหลังปี2500ให้รู้ว่าพระสมเด็จในอดีตอ่ะเขามีการทำบล็อกแบบนี้แบงค์
อืม
นะเขาจะมีปอกอีกชั้นหนึ่งนะ
อืม
มีบล็อกใส่ไปในปอก และอันเนี้ยนะกดลงไปโดยมีปอกเหมือนเหรียญข้างกระบอกอ่ะ
อืม
มีปอกชั้นหนึ่ง นะพอดันขึ้นมาจากปอกก็จะได้แบบนี้ก็จะมาตัดออกเอา
อืม
แต่ถ้าไม่มีปอก
โอ้
ไม่ได้กดเรียบๆก็เป็นหลังประทุนไง
ใช่
ก็จะเป็นแบบนี้เป็นบล็อกหน้าเดียวแล้วก็ปั้นเนื้อ กดลงไปเห็นไหม
อืม
นี่หลังอูม
อืม อืม อืม
แล้วแบงค์รู้ไหมว่าทำไมเนื้อต้องเยอะ
เพื่อจะให้เข้าไปในพิมพ์เยอะ
ถูกเพื่อเพิ่มแรงกด
อืมใช่
นะพระที่ หลังอูมเนี่ย
อืม
นะคือพระเนี่ยถ้าจะให้เข้าไปในบล็อกได้สวยอะ
ต้องหนัก
เนื้อต้องเยอะ
อ่า
ถ้าเนื้อน้อยอะกดไปมันก็ไม่เข้าไปทุกซอกทุกมุม
จะกลายเป็นรอยกูไต่
แสดงว่าต้อง
มันไม่เข้าทุกซอกทุกมุม
รอยกดข้างหลัง
ใช่
ถ้าอยากจะให้
อืม
นะพระนั้นนะชัดที่สุด
อืม
ก็คือเนื้อเนี่ยต้องก้อนใหญ่
ใช่
เพื่อจะได้มีพื้นที่กดแล้วดันเข้าไปทุกซอกทุกมุมจะปาดจะตัดก็ว่าไปก็จะออกมาคมชัด
มันจะคม ใช่ โอ้โห
อย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม
นี่ไหมเขาจะมีเนื้อ
โอ้โห คลาสสิก
เยอะเพื่อกดแล้วก็ตัด
อืม อืม
ถ้าตัดห่างก็เป็นขั้นบันได
ใช่
ถ้าตัดชิดก็เรียบไม่มีขั้นบันได
อืม
ฉะนั้นคุณจะไปจำว่ามีขั้นบันไดกับไม่มีขั้นบันไดไม่ได้
ไม่ได้
คุณต้องมาดูว่าพระตัดชิดหรือตัดห่างซึ่งก็เข้าตำรากับองค์นี้ไง
อืม
ที่เมื่อวานที่ผมให้ดูอ่ะสององค์เนี้ย
อืม
พระขนาดเท่ากันนะ เห็นป่ะแต่อันเนี้ยตัดห่าง
อ่า
เลยดูองค์ใหญ่
ลักษณะธรรมชาติอืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาฐานแค่เท่านี้ เห็นไหม ถ้าตัดเท่านี้พระสองนี้จะเท่ากัน
พี่ชูใจบอกว่า อาจารย์ส่องพิมพ์ใหญ่ที่ได้มาจากบ้านท่านชาญหน่อยครับ <laughs> โหพี่วิจำได้
ผมมาไม่อยากส่องเพราะเลยว่าเพราะว่าพี่สมชายอ่ะ
องค์บ้านท่านชาญ
ขอซื้อผมอยู่
โอ้โหนี่เนื้อสุดยอดเลยพี่
นะพี่สมชายอ่ะขอซื้อผมอยู่แต่ว่าผมให้ไม่ได้เพราะผมบนไว้
อืม
ถ้าพี่สมชายอยู่ต้องกราบขออภัยพี่สมชายไปเจอเนี่ยในที่จะแบงค์เอาไปโชว์
ใช่พี่
นะ
สวยเนื้อสวย
คือองค์เนี้ยผมได้มาจากบ้านท่านชาญผมทำคลิปไว้นานแล้วหลายปีแล้ว
อืม
แล้วผมอ่ะได้หนังสือเล่มเล็กของสมเด็จโตมาอยู่เนี่ยแบงค์เอาไปอ่านป่ะ
เล่มเล็ก
เล่มเล็กๆบางๆอ่ะ
อยู่กับน้องวิน
ล่ะ
น้องวินเอาไปอ่านต่อ
เล่มบางๆอ่ะ
อืม
แล้วผมก็อ่านสมเด็จโตให้หวยแม่น
อืม
ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่า สมเด็จโตอ่ะศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะ
28
ให้ผมถูกหวย
อืม
ผมจะนะไม่ขายองค์เนี้ย
อืม
แล้วก็จะเชื่อ ปรากฏว่าในหนังสือเล่มนั้นนะมีกล่าวถึงอะไรไม่รู้เลข
28 28
28อาจารย์แบงค์อยู่ผมตั้งแต่นั้น
อยู่ตรงนี้อยู่
คนมาขายลอตเตอรี่ผมก็ซื้อ28ซื้อตัวเดียวเลยถามมีไหมเขาบอกมี
อืม ใช่
ผมก็ซื้อตัวเดียวเลยเอา82ไหมไม่เอาเอา 28
เอา 28 <laughs> ถูกจริง
แล้วถูก
อืม
แล้วหวยออกวันนั้นเลยอีกไม่กี่ชั่วโมงก็หวยออก
ใช่
ผมจึงเชื่อว่า พระสมเด็จโตอ่ะมีพุทธคุณ
อืมอืม พรุ่งนี้อาจารย์ถูกหวยองค์ <laughs> พี่ชูใจถูกต้องครับพี่โอ้จำได้
ครับ เนี่ย
อืม
เห็นไหมพอเวลาเป็นพระหลังปี2500เนื้อก็จะเหมือนกัน
ใช่
นะถ้าพระก่อนปีอันเนี้ยผมชอบมากนะ เพราะสูตรของเนื้อสมเด็จองค์เนี้ย มันใกล้กับองค์นี้มากเลยแบงค์
อาจารย์ครับเล่าถึงเหรียญหลวงปู่หลิวด้วยครับมีอุหน้าอุหลังผมงงว่าดูยังไง
อุหน้าอุหลังคือ
จุดติดเขาเรียกว่าจุด
จุด
อ๋อเขาเรียกว่าพินทุ
อ่า อ๋อ
คือ
ข้างหน้าข้างหลัง
คือเมื่อจุด ตัวเนี้ยอยู่ตรงไหนตัวนั้นจะเป็นตัวสะกด
อืม อืม มันบล็อกนั้นมันมีจุดข้างหน้ากับจุดข้างหลัง
คืออย่างนี้การเขียนภาษ
ออกหลังด้วย
อืม
าบาลี
อืม
คือถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าพินทุกันนิกหิต
อืม
ถ้าตัวไหนอ่ะเอากระดาษปากกามา
เป็นมหากะเนี่ย ไม่ละ ได้อยู่ อืม
คืออย่างเงี้ยผมต้องว่าถ้าเกิดว่าเราอ่านเราเขียนอย่างเงี้ยเนี่ย นอกลมๆข้างบนเนี่ย
อืม อืม
ต้องอ่านอังต้องอ่านตัวนาง
อ๋อ
จะอ่านว่านาง
อืม อืมนะ
เนี่ยอย่างตัวอาอ่ะเวลาคุณเขียนนะเนี่ยภาษาบาลีอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เห็นไหมอ่านว่าอังปูบุญไงที่จานท้ออังอ่ะ
อ่า อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าตัวสะกดอ่ะ
อืม
นะเช่น
อ่ะ
อย่างเงี้ย
ไม่รู้เลยนะ
ถ้าจุดอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ตัวเนี้ยจะเป็นตัวสะกด
ใช่
เขาจะอ่านปัน
อืมอืมบันนโก
ปันนโก
อืม ตอนบวช
เห็นไหมครับแต่คราวเนี้ยพอเวลาคนแกะผิดอ่ะถ้าจุดอยู่ตรงเนี้ย
ต้องเรียน อืม
จะอ่านไปเลยไหม ปะนันโก
อืม
ซึ่งถ้ามันมีบล็อกที่แกะพินทุผิดอ่ะ
อืม
มันใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้อ๋อ
เพราะไม่ได้อ่านว่าปันนโก
อืม
อ่านปนันโก
อืมแล้วเขาบอกว่าสร้างปี09เลย
นะฮะ
อืม
ทางที่หลังอะ
อืมใช่
ดังนั้น นะครับ นี่ นะ หลวงปู่หลิวฉายาปันนโก
ปันนาโก
นะฮะ เหรียญปู่หลิวอ่ะที่ถูกต้องอ่ะก็คือพินทุต้องอยู่ที่นอนเนนตัวแรก
ด้านหน้า
จะอ่านว่าปันนโก
อืมอืม อืม สวัสดีครับพี่มาโน
นี่คือถ้าเราเข้าใจเรื่อง
โอ้โห
นะ อ่านเขียนเรียนบาลีเราก็จะเข้าใจอย่างเหรียญนี้ใช่ไหม อย่างเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญรุ่นแรกเหรียญรุ่นแรกของท่านอ่ะ ใช้อธิการ
อ๋อ
อธิการแปลว่าหลวงพ่อ เจ้าอธิการ ก็คือหลวงพ่อคือเจ้าวัดอ่ะ
อ๋อ
นี่ อธิการก็คือหลวงพ่อ
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่ได้รับตำแหน่ง ปุ๊บก็จะไม่ได้ใช้คำว่าอธิการแล้วแต่คำว่าพระครู ถ้าพระครูชั้นประทวนก็คือพระครูต่อด้วยชื่อตัวเอง
อืม
เช่นพระครูมูล พระครูจันทร์พระครูภูเนี่ยไหมโอ
อืม
แต่เมื่อไหร่ถ้ามีสมณศักดิ์สัญญาบัตรเขาจะมีชื่อเฉพาะ จะไม่ใช่ชื่อตัวเองละ อย่างหลวงพ่อลุงอ่ะรุ่นนะ ได้พระครูก็พระครูลุง
อืม
ตอนยังไม่ได้พระครูเป็นอะไรพระอาจารย์ลุง
ใช่
นะ69อ่ะพระอาจารย์ลุงเพราะยังไม่ได้ตำแหน่งพระครู พอเป็นพระครูก็คือพระครูลุง
อืม
พอขยับขึ้นไปเป็นสัญญาบัตรพระครูไพโรจน์มันตาคมเห็นไหม
อืม
มีชื่อเฉพาะไพโรจน์มันตาคม ก็ต้องเขียนพระครูไพโรจน์มันตาคม
อืม
ไม่ใช่พระครูลุง เราก็ทำให้เรารู้ว่า เหรียญรุ่นแรกคือพระอาจารย์ อย่างเหรียญทั่วไปรุ่นแรกคืออธิการ ถ้าเหรียญพระครูเนี่ยจะมาทีหลังเหรียญอธิการ
อืม อืม
ถ้าพระครูตามด้วยชื่อตัวเองเนี่ยก็จะมาก่อนพระครูที่มีชื่อเฉพาะ
อืม รุ่นแรกอันปาก้าหลักแสน อันปาก้าหมุนเวียนไม่เกิน10 เหรียญครับพี่
ยังพบเจอกันไม่ถึง10 เหรียญหรอกครับ
โอ้โห
Good evening นะมิเชลนะมิเชลลิมนะครับก็เป็นอันว่านี่เป็นอีกนะหนึ่งเรื่องราว นะที่ คุณเห็นไหมถ้าเวลาคุณถาม ในเพจเราอะเราจะมีคำตอบให้คุณอะ เข้าใจ
อืม
อะไรที่มันเป็นความจริงอะคือคุณฟังแล้วคุณจะเข้าใจ